ครับในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในปีนี้ ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบแปด ปีของกรมชลประทาน ซึ่งถือว่าเป็นกรมที่ ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชน ทั้งในเขตเมือง เขตอุตสาหกรรม และเขตภาคการเกษตร นั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดี ผมต้องขอกราบขอบพระคุณ คณะผู้บริหาร คณะเจ้าหน้าที่ ของกรมชลประทานทุกท่านนะครับ ที่ได้ดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชน ดังที่ผมกราบเรียนเบื้องต้นครับว่าท่านนั้นมีส่วนช่วยทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนไทย ทุกภาคส่วนนั้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องที่อยู่ในภาคการผลิตคือภาคการเกษตรนะครับทางกรมชลประทานนั้นมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ในการที่จะทำให้การบริหารจัดการน้ำเพื่อสนับสนุนการผลิตของภาคการเกษตรนั้นมีประสิทธิภาพที่สมบูรณ์ ภาคอุตสาหกรรมเช่นกันนะครับ ก็ได้ประโยชน์จากการที่การบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน และที่แน่นอนอีกอันหนึ่งครับ คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตเมืองนะครับ ซึ่งจะต้องใช้น้ำอุปโภคและบริโภค ดังนั้นกรมชลประทานนั้นต้องถือว่าเป็นกรมที่มีความสำคัญต่อชีวิตพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศในทุกมิติครับ ผมขอขอบคุณและแสดงความปรารถนาดีไปยังท่านดรทองเปลว กองจันทร์ท่านอธิบดีกรมชลประทานและครอบครัว รวมถึงคณะผู้บริหารและคณะเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานทุกท่านครับ ขอให้สิ่งที่ทุกท่านได้ทำ สิ่งดีๆให้กับพี่น้องชาวไทย ได้ดลบันดาลให้ทุกท่าน ได้จงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง ครอบครัวก็ขอให้มีแต่ความสุขนะครับ แล้วก็ที่สุดครับ ขอให้กรมชลประทานอยู่คู่พี่น้องประชาชนคนไทยตลอดไปครับ